สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่อาจจะฟังดูสวนกระแสมากๆเลยนะครับ คือการค้นหามูลค่าในโลกของ meme coin ที่แสนจะวุ่นวาย โดยสิ่งที่เรียกว่าความเงียบนี่แหละครับ คือลองนึกภาพตลาด meme coin ดูนะครับ มันเหมือนกับงานปาร์ตี้ที่เสียงดังสุดๆเลย ทุกคนพยายามตะโกนแข่งกัน ทั้งกระแสโซเชียล ทั้งการตลาดแบบอัดเต็มที่ ทั้งการปั่นราคา ทุกอย่างนี่คือเสียงรบกวนที่ทำให้เราสับสนไปหมด คำถามก็คือ แล้วท่ามกลางเสียงดัง ๆ พวกนี้ เราจะแยกของจริงออกจากของปลอมได้ยังไงกัน ถ้าพูดถึง meme coin เนี่ย ภาพจำของหลาย ๆ คนก็คือ ต้องปั่น ต้องโปรโมท ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยพูด ต้องสร้างกระแสในโซเชียลให้มันดังเปรี้ยงปร้างตลอดเวลา พูดง่ายๆก็คือ ความสนใจจากผู้คนนี่แหละคือทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้เราลองแบ่งโลกของ meme coin เป็น 2 ฝั่งดูนะครับ ฝั่งหนึ่งคือแบบที่เราคุ้นเคยกันดีเลย คือต้องตะโกนเก่ง เรียกร้องความสนใจเก่ง อีกฝั่งหนึ่งนี่สิครับ ตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลย คือเลือกที่จะเงียบ ไม่มีตัวตนบนโซเชียลมีเดีย ไม่มีการตลาดใด ๆ ทั้งสิ้น เอาละพอเห็นภาพสองฝั่งที่ต่างกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละครับ เราจะมาลองคิดกลับด้านกันดู ว่าถ้าความเงียบมันไม่ใช่จุดอ่อนล่ะ และนี่คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ จะเป็นไปได้ไหมว่าโปรเจกต์ที่เจ๋งที่สุดกลับเป็นโปรเจกต์ที่เงียบที่สุด การที่ไม่ทำการตลาดไม่ปั่นกระแสโซเชียลเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่จุดอ่อน แต่กลับเป็นเหมือนเครื่องกรองชั้นดี ที่คัดเฉพาะโปรเจกต์ที่มีของจริงเท่านั้นให้รอดอยู่ ซึ่งกรอบความคิดนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกว่าตัวกรองเวลามูลค่าเงินครับ หลักการมันง่ายมากเลยนะ คือพอเราเอาเสียงรบกวนจากการตลาดออกไปให้หมดเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดขึ้นก็คือแก่นแท้ของมูลค่า ซึ่งมันก็ประกอบขึ้นจากองค์ประกอบพื้นฐาน 3 อย่างนี่แหละครับ โอเค เรามาผ่าดูไส้ในกันดีกว่าครับว่า องค์ประกอบ 3 อย่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เราจะเรียกมันว่า DNA แห่งมูลค่ากันแล้วกัน ตัวแรกเลยนะ คือ Time DNA หรือ DNA ด้านเวลา ลองนึกภาพนาฬิกาที่เดินตรงเป๊ะเป๊ะไม่เคยมีใครมาหมุนเข็มเล่น หรือเร่งให้มันเร็วขึ้นดูสิครับ เวลาที่มันเดินไปตามธรรมชาติ ไม่ถูกปั่นด้วยกระแสโซเชียลเนี่ย มันจะสร้างสนามแข่งขันที่แฟร์และมั่นคงสำหรับทุกคน ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่า meme ทั่วๆไปเนี่ย เวลาของมันจะถูกบิดเบือนไปตามกระแสสังคม แต่พอเป็น meme ที่ไม่มีโซเชียลปุ๊บ เวลาจะเดินไปตามธรรมชาติของมันเอง ใครก็เข้ามาควบคุมหรือมาปั่นไม่ได้ ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความเป็นธรรมจริง ๆ ต่อมาตัวที่ 2 ครับ value DNA หรือ DNA ด้านมูลค่าที่มันจับต้องได้จริง ๆ อันนี้จะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าโปรเจกต์เนี่ยมีดีแค่คำโฆษณา หรือว่ามีกลไกที่มันทำงานได้จริงอยู่ข้างใน
ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือถ้าไม่มีการตลาดมาคอยสร้าง story สวยๆ ช่วยโปรโมทเนี่ย โปรเจกต์ที่เงียบๆ มันจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อมันมีดีจริง ๆ เท่านั้น มูลค่าของมันไม่ได้มาจากคำพูดสวยหรู แต่มาจากการกระทำที่พิสูจน์ได้จริง ๆ บนบล็อกเชนครับ
และสุดท้ายครับ Money DNA หรือ DNA ด้านการเงิน ซึ่งจะพาเราไปดูถึงต้นตอเลยว่า ความจริงที่ขับเคลื่อนมูลค่าของโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ สไลด์นี้คือเห็นภาพมากเลยนะครับ มันเป็นการเทียบกันจะๆระหว่างข้อมูลจากการตลาดที่ใครจะพูดอะไรก็ได้ กับข้อมูลจริงบนบล็อกเชนที่โกหกไม่ได้ พอเราตัดโซเชียลมีเดียออกไปปุ๊บ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความจริงล้วนๆ ที่ทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ ทีนี้มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ เราจะมาลองเอา DNA ทั้ง 3 ตัวนี้มาใช้เป็นตะแกรงร่อนหาของจริงกันดู แล้วมาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะน่าทึ่งขนาดไหน แค่ด่านแรกเลยนะ ใช้ Time DNA คัดกรองโปรเจกต์ที่เปิดตัวไม่เป็นธรรม หรือมีการแอบเก็บเหรียญไว้เองออกไปอ่ะแค่นี้ก็สามารถตัดตัวเลือกที่ไม่น่าสนใจออกไปได้ถึง 80%แล้วครับ
จากนั้นพอมาด่านที่ 2 เราใช้ตัวกรอง Value DNA เพื่อมองหาโปรเจกต์ที่มีต้นทุนเกิดขึ้นจริง ๆ บนเชน เช่น มีการจ่ายค่าแก๊ส หรือเพิ่มสภาพคล่องจริง ๆ ก็จะคัดโปรเจกต์ที่เหลือรอดมาจากด่านแรกออกไปได้อีก 15% และสุดท้ายครับ เมื่อเรามองหาเฉพาะโปรเจกต์ที่ไม่มีตัวตนบนโซเชียลเลยแม้แต่นิดเดียว เราจะเหลือโปรเจกต์ที่ผ่านเข้ารอบมาในจำนวนที่น้อยแบบ น้อยมากๆเลยครับ นี่คือความหายากที่เกิดขึ้นเมื่อเราให้ความสำคัญกับเวลาที่พิสูจน์ได้ มากกว่ากระแสสังคม
และความหายากระดับนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการลงทุนในโลกดิจิทัลกันแน่
คำเปรียบเปรยนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมากครับ มันเหมือนการร่อนทองในที่ละเอียดมากครับ ที่ถึงแม้จะยากมากๆ แต่อะไรก็ตามที่ได้มา มันคือของแท้ที่บริสุทธิ์ การค้นหามูลค่าแบบนี้จึงไม่ใช่การมองหาโปรเจกต์ที่เสียงดังที่สุด แต่คือการค้นหาโปรเจกต์ที่เงียบที่สุด ที่ซึ่งมูลค่าของมันถูกพิสูจน์ด้วยเวลาและการกระทำไม่ใช่แค่คำโฆษณา
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้คิดกันต่อครับว่า ในโลกที่ทุกคนพยายามตะโกนให้ดังที่สุด เป็นไปได้หรือไม่ว่าสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดในการค้นหามูลค่าที่แท้จริง อาจจะซ่อนอยู่ในความเงียบนี้เอง